สอนขวาคือพิชิตพงศ์ กำแพง4คนนะครับเรียงกันอยู่ อดิศรซ้ายเหมือนเดิมยิงลูกนี้โอ้โหสุดสวยเลยครับ ฟรีคิกของอดิศรสัพพโสครับบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
ช่วงทดเวลาครับ ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของดัสกรทองเหลานี่เข้าประตูไปเลยครับโอ้โหพลิกนำอีกรอบ3-2ครับ
เป็นอดิศรเขาวิ่งมาปั่นลูกนี้แล้วบอลเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ
โอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับฟรีคิกในจังหวะนี้ของแพร่ยูไนเต็ดครับ
สินให้สัญญาณแล้วครับณรงค์ นี่ก็เป็นตัวเล่นลูกนิ่งคนหนึ่งครับณรงค์จันทร์เสวกปั่นบอลโค้งลูกนี้โอ้โหสวบไปเลยครับนาที 11 โปลิศเทโรออกนำ 1-0 จากฟรีคิกของณรงค์จันทร์เสวกครับ
เดนิสมูเรโร่แล้วครับ แล้วมุมนี้ถ้าข้ามกำแพงมาได้ลุ้นเลยนะครับ ซ้ายมือประตูครับ ปั่นมาแต่เลือกขวาโอ้โห ยิงตามคำเชิญเลยครับ โอ้ยิงยัดใส่มุมที่ประตูไปยืนรอหน้าแล้วครับแล้วก็เอาชนะทศพรได้ครับลูกยิงของเดนิสมูเรโร่
ครับวรชิตขยับคนแรกข้ามกฤษดายกแล้วก็โอ้โห 1-0 ครับ นิ่งๆเลยครับลูกยิงของกฤษดากาแมน